งาน ธุรกิจ กิจการ การค้า การขายนะคะ ประสบความสำเร็จ นะคะ ตรงนี้การติดต่ออะไรใดๆ การที่คุณมีคอนเน็กอะไรต่างๆนานาเนี่ย ช่วงนี้จะมีความสำเร็จมากๆนะคะ จะมีความสำเร็จมากๆ ช่วงนี้อึดสู้ลุยนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารน่ะช่วงชาวราศีเมษเป็นพวกขยันอยู่แล้วลุยอยู่แล้ว ช่วงนี้คิดถึงแต่เรื่องของเงินเงินทองทองนั้นเลยนะคะ มีงานหลายอย่างก็ต้องหาเงินหลายอย่าง ได้เงินเข้ามาหลายอย่างนะคะ แล้วก็งานช่วงนี้เป็นไปได้ด้วยดี ใครรองานจะได้ข่าวดีงานใหม่แล้ว นะ ใครที่กำลังรองานเนี่ยกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของข่าวดีงานใหม่ หรือแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะก่อนหน้านี้คุณรอจังหวะก็ได้นะ จังหวะในเรื่องของการที่อยากจะ ปัดฝุ่นงานเก่าๆนะคะ